สนับสนุนโดย B plus Collagen คอลลาเจนขั้นเทพจากฝรั่งเศส ผิวเด้ง ใส รูขุมขนฟลิตกระชับ การันตีใน เจ็ด วัน โทร หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด สนับสนุนโดย List สินค้าไอทีที่คุณไลค์
ช่วงสุดท้ายของรายการคนดังนั่งเคลียร์กับหนูเล็กก่อนบ่ายหรือหนูเล็กกักกานะคะทำไมอยู่ในวงการบันเทิงนะเธอเป็นคนไม่เคยมีข่าวคราวเรื่องอะไรเกี่ยวกับผู้ชงผู้ชายเลยอ่ะ
ค่ะ คือ
ทำไมเที่ยวนี้เขาฮือฮากันน่ะ
<laughs> คือเมื่อก่อนหนูยังไม่มีใครรู้จักค่ะ
อืม อ๋อตอนนี้ดัง
ยังค่ะตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้จักค่ะ
ดังจะตายไปหนูเล็กอย่ามากลบเลยถามจริงๆในวงการบันเทิงตลกตลกเธอไปตอนไหนเขาบอกว่าตลกมีเมียสวยตลกเจ้าชู้เธอไม่เคยเจอผู้ตลกผู้ชายจีบเจอแทะเล็มบ้างเลยเหรอ
เอ้าหนู อืมจริงๆแล้วมีพี่สุเทพดีใจมาจีบหนูก็เกือบจะปลกลงปลงใจกับเขาแล้วค่ะแต่ว่าแม่ห้ามค่ะ
อ๋อเหรอคะ
<laughs>
แม่ห้ามหรือแม่เป็นลมไปเลย
แม่เป็นลม
<laughs> เขาเจ้าชู้นะยายหยันเล่นไปนะ
ใช่ค่ะไม่ชอบผู้ชายเจ้าชู้
อืมหนูต้องเอาตีไว้ก่อนเลย
ใช่ค่ะ
พูดจาโกหก
อ้าวจริงอัน
ด่าอย่าอีกคนล่าสุดนี่หน้าเป็นแขกขาวเชียว
อันนั้นมัน
อ้าวดูรูปกันเลยเนี่ยใคร
ไหนคะ
หน้า
นั่นเอาใครวะ
ว้ายหนวดเฟิร์ม
อันนี้ก็แค่เป็นเพื่อนนะคะ
อย่ามาสตอเลยนะยะเพื่อน
ก็แค่คุยคุยกันเล่นนะคะ
อ่ารูปต่อไปมีไหมหรือมีรูปเดียวมีรูปอ้ายตายนี่เพื่อนพุงพุ้ยขนาดนี้ว้ายตายท้องท้องแทนเธอเหรอ
อันนี้ อันนี้ก็อีกคนหนึ่งนะคะอันนี้อีกคนหนึ่งนะคะ
อ๋อนี่คนมาอย่าคนเก่าก็อย่ามาบ้าหน่อยเลยคนเดิมนี่แหละตายตายแล้วได้ผู้ชายดูดีดูอบอุ่นนะคะ
อุ๊ย
น่าหิ้วกระเป๋าเดินตามกันไปไปไหนฮันนีมูนละสิ
เออไปซื้อของที่โรงเกลือค่ะ
อย่าเอาเหรอไปซื้อกระเป๋าหลุยใบนี้เหรอคะอ้ายตายแล้วซื้อกระเป๋าหลุยที่โรงเกลือนะคะ
อุ๊ยตายแล้ว
โอ้ยตายแล้วเห็นไหมมีรูปมาหมดเลย
อันนี้
อาจารย์ถามก่อนสิ
ค่ะ
เห็นได้ข่าวว่าผู้ชายคนนี้ไปเจอกันตอนต้องไปบนบานศาลกล่าวก่อนเหรอ
คือตอนนั้นก็อกหักจากผู้ชายคนนั้นแหละค่ะที่ไปต่อยปากเมียมันนะคะ
เออเจ็บใจเสียความรู้สึก
เจ็บใจใช่ค่ะร้องไห้แล้วก็เป็น
ไม่ความจริงไม่น่าต้องเสียใจเพราะอะไรรู้ไหมก็ไม่ได้เสียเนื้อเสียตัวเสียอะไรให้มันจะไปคิดอะไรกับอีเรื่องแค่นี้
คือคืออยากได้เขามากเลยค่ะชอบหนูชอบมากจริงๆหนูหนูหนูตอนนี้ก็ยังชอบอยู่ค่ะ นี่ถ้าหากว่ามีใครมาถามก็ยังชอบอยู่ยังคิดถึงอยู่แต่ให้กลับไปเหมือนเดิมไม่เอาแล้วค่ะ
อ่าโอเคค่ะเสร็จแล้วหนูอกหักหนูก็เลยไปไหว้พระพิฆเนศ
ให้กลับไปคุยกัน ไปไหว้พระพิฆเนศ
ไปไหว้ที่ไหน
ไปไหว้ที่ห้วยขวางสี่แยกห้วยขวางเลยค่ะ
โอ้คนก็ไปกันเยอะนะที่นี่แล้วเธอไปไปบนท่านยังไง
ใช่ ก็ ก็ไปนั่งแล้วก็นั่งบอกบอกพระพิฆเนศพระแม่อุมาบอกว่าหนูขอเจอคนดีๆสักคนที่รักจริงที่ไม่หลอกลวงที่มีแต่หนูคนเดียวถ้าคบกันแล้วมีแต่หนูคนเดียวขอให้ไม่ไม่ดูดบุหรี่ไม่กินเหล้าเมายาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รักหนูคนเดียวเอาที่คือชัดๆคือรักหนูคนเดียวแค่นี้หนูพอแล้วค่ะหนูจะไม่ขอเจอใครอีกแล้ว หนูพูดอย่างนี้ค่ะ
แล้วทำไมหนูจะต้องไปนั่งขอหนูอยากมีสามีมากเลยเหรอคะช่วงนี้
อยากมีสิคะเป็นผู้หญิงค่ะ
อ๋อเหรอคะ
<laughs> ช่วงนั้นเป็นช่วงที่สุนัขผสมพันธุ์พอดีมันก็เลย <laughs>
โอ๊ยน่ากลัวมากเลยแม่คนนี้
ไม่ใช่ค่ะพูดเล่นค่ะ
แต่เธอก็อยากมีแฟนมันเหงาใช่ไหม
คือคือมันไม่ได้อยากมีไม่ได้อยากมีนะคะแต่แค่แบบว่าเหมือนกับว่าเราอกหักแล้วก็อย่าได้เจอคนแบบนี้อีกคือจริงๆแล้วพ่อกับแม่เนี่ยเขาจะให้หนูแต่งงานตั้งแต่อยู่ปวชแล้วมีคนมาจีบเป็นเต้าแก่ที่หาดใหญ่ เป็นคนมาเขามาจีบแล้วจะให้จะให้แต่งงานจะมาขอเลย
แล้วทำไมหนูไม่เอาล่ะ
หนูก็ไม่ชอบ หนูบอกว่าถ้าแม่ชอบแม่แต่งเลย <laughs> หนูพูดอย่างเงี้ย <laughs> ป้าป้าอะไรเขาก็ จะยุจะให้เอาหนูบอกไม่ชอบค่ะหนูขอเรียนก่อนหนูขอไปทำความฝันของตัวเองก่อนคืออยากเป็นนักร้อง
อืม อืม
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากหนูไปบนขอกับท่านพระพิฆเนศกับแม่อุมานานไหมคะกว่าผู้ชายคนนี้จะโผล่มา
สามเดือนได้ค่ะ
เหรอ มายังไงคะไปเจอที่หน้าศาลนั่นเหรอคะหรือไง
สัก ตอนนั้นคือมาขายถั่วต้ม มาขาย
ไม่เอาอ่ะหนูเล็กโกหกอ่ะรายการเราไม่ใช่รายการตลกโกหกคนดูนะ
ค่ะ
ไปเจอเขายังไงพูดมาเดี๋ยวนี้
ก็คือไปทำวิจัยที่จะจบวิจัยการตลาดหนูเรียนการตลาดที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม
เรียนโทใช่ไหมคะ
ตรีค่ะ
ตรีอธรรมวิจัย
ทำวิจัยแล้วก็ไปเจอเขานั่งเขาเป็นเพื่อนของแฟนของเพื่อนหนู
เพื่อนของแฟนของเพื่อน
ใช่
อ่าโอเคค่ะ
เพื่อนในกลุ่มที่ทำวิจัยอ่ะเขาเขาก็นัดแฟนเขามาที่นั่นแล้วก็เพื่อนคนนั้นเขาก็มาด้วยหนูก็ทำวิจัยนั่งนั่งเขาก็ไม่มองหนูเลยนะคะเขาก็ไม่มองหนูเลย มีเขาถามอะไรเงี้ยถามว่าอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยเพื่อนอีกคนนึงอ่ะแฟนของเพื่อนอยู่ที่ไหนทำอะไรอะไรประมาณเนี้ยค่ะหนูก็เลยถามไปว่าเออแล้วคนนั้นเป็นใบ้เหรอนั่งไม่พูดเลยเขาเป็นคนเงียบมากค่ะ
อืม
หลังจากนั้นแค่หนูทักแค่นั้นนะว่าเป็นใบ้เหรอชอบหนูเลยอ่ะ
อ้าย ชอบง่ายกันเลยเหรอเธอรู้ได้ไงยาก็ชอบ
ใช่ค่ะเป็นคน เขามาขอเบอร์
แค่ขอเบอร์เท่านั้นน่ะเหรออุ้ยตายฉันคนขอเบอร์ฉันทั้งสตูยามรปภยังขอเลย
โอ้
อ๋อพอก็ขอเบอร์เสร็จแล้วเขาโทรหาเหรอ
แต่ปกติ ไม่ค่ะมาขอเบอร์แต่หนูไม่ให้
อ๋อก็ฟอร์มเดิม
หนูไม่ได้ให้หนูก็ทำเป็นฟอร์มทำเป็นไม่ให้บ้าเหรอไม่ดีนะเราไม่ชอบอ่ะเราไม่ชอบคนหน้าตาแบบนี้มาเคราหนวดลุงลังเลยค่ะ
เออ
แล้วเขาเขาแล้วเพื่อนเราบอกว่า
ทำไมเธอเห็นหนวดครั้งแรกเธอไม่ชอบเลยเหรอ
ไม่ชอบเขาเขาบอกว่าผู้ชายมีหนวดมีเคราไส้ทีขี้เยี่ยวแตกไม่เอากลัว
อะไรนะคะไส้ที
ไส้ทีขี้เยี่ยวแตก
อ๋อตาย <laughs> ตกใจมาเสียวเหรอคะ
ก็เลยไม่เอาไม่ชอบกลัว
แต่คนเขาบอกว่ามีหนวดอย่างเงี้ยดี
กลัวขี้แตก ทำไมคะ
เช้าตื่นขึ้นมาใช่ไหมคะก็เอายาสีฟันบีบพอบีบตรงหนวดเสร็จก็เอาปากไปจูบเขาใช่ไหมคะ
ไอ้
เสร็จแล้วก็ไม่ต้องใช้แปรงสีฟันไงคะ
โอ้ยไม่ดีค่ะหนูกลัวกลัวขี้แตกมาก
เสร็จแล้วยังไงคะอาพอเจอไม่ชอบหนวดเขา
เสร็จแล้ว เพื่อนก็บอกทำไมไม่ให้ล่ะหล่อจะตายบอกหล่อที่ไหนหนวดเต็มเลยไม่ชอบ
เมื่อก่อนเขาอ้วนอย่างนี้ไหม
เขาอวบเมื่อก่อนอวบ
อวบเป็นเป็นคนไทยแท้ไหมคะ
แต่ เป็นคน ชุมพรค่ะเป็นคนใต้เลยแต่ว่าแต่ว่า
เป็นคนใต้ด้วยกันด้วย
แม่ก็มีเชื้อนิดนึง
เชื่ออะไร
เอช ไอ วี
อ้ายบ้า
ไม่ใช่
หนูเล็ก
เป็นเชื้ออิสระแขกหรือเปล่า
เชื่ออะไรนะ
ไม่รู้อินเดียหรือแขกหนูไม่รู้
อ๋อโอเคมีเชื้ออีกเดียวอุ้ยแค่ลองแล้วสิ
ค่ะ ยังเราก่อนไม่ได้ลองก็แค่คุยคุยอะค่ะ
อ่าแล้วไงคะพอก็
แต่แขนขาเขาใหญ่
โอเคค่ะเขาใหญ่นะคะอาจีบกันอยู่กี่ปีแล้วคะจนถึงเดี๋ยวนี้
ค่ะ ก็เขาก็หนูแต่ตอนนั้นหนูตัดสินใจให้เบอร์ไปเลยหนูก็ไม่รู้เพราะอะไรก็เลยให้ไปตอนแรกๆคุยแล้วเขาก็หายไปเลยเดือนหนึ่ง
อ้าวทำไมเรากลัวเลยเหรอ
คุยประมาณอยู่สองสามเดือนอยู่ๆหายไปเลยบอกว่าพูดดีๆกับเขาคุยกันก็ได้บอกหน่อยว่าเราไม่ดีตรงไหนคุยเราคุยไม่ดีเหรออะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาไม่ชอบผู้หญิงรู้มาก
ไม่ชอบผู้หญิงรู้มาก
เขาเหมือนกับว่าพอเขาจะชวนหนูไปกินข้าวหนูบอกอ๋อไม่เป็นไรหรอกเราไม่ว่างเราเราทำงานอะไรเงี้ยค่ะ
เรื่องเยอะ
ใช่ค่ะแล้วก็พอเขานัดเราไปที่เหมือนในห้างอะไรเงี้ยจะไปกินข้าวเหมือนกันก็บอกเราไม่ว่างเลยทำงานทุกวันเลยอ่ะไม่อยากจะไปหรอกไม่เป็นไร
อืม ดัดจริต
ใช่
อืมแล้วไงเปล่าค่ะจะพูดประมาณนั้นเออใช่ไหมคะแต่จริงๆก็อยาก
<laughs> อาจารย์ด่าหนูเหรอคะ ชม อ๋ออ๋อค่ะ ใช่ อ๋อ <laughs> แต่ว่าคืออยากแต่ว่าก็ไม่ไปค่ะคือทำฟอร์มแล้วเราเป็นผู้หญิง
ใช่ไหมคะอ่าโอเคค่ะแล้วไงอีกคะ อื
ไม่ดีไม่หามเดี๋ยวเพื่อนรู้เพื่อนเพื่อนนินทาไม่ได้ค่ะก็เลยเล่นตัวมาตลอดจนเขาบอกว่าไม่ชอบผู้หญิงรู้มาก
ม อ่าแล้วเจอไง
เพราะว่าเราเหมือนรู้มากว่าเดี๋ยวจะเขาจะพาไปทำอะไรพาไปจูบพาไปหอมแก้มดูหนังอะไรก็ไม่พาไป เขาชวนไปดูหนังนี่ก็ไม่ไป
ทำไมล่ะดูหนังก็ไม่เห็นเป็นไรนี่
อุ้ยก็เคยก็เคยเห็นเพื่อนที่เขาไปดูหนังแล้วเขาก็นั่งกอดกอดไปกอดมาลอยมาโอบมาโอบเราด้วยอ่ะ
แล้วก็ไม่เห็นเป็นไรดูดีออกฉันชอบ
อืม หนู
อบอุ่นพอหนังผีมาก็หันไปแล้วอ้าวพี่หนูกลัวอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> หนูยังไม่ได้สนิทกับเขาก็เลยไม่กล้าไปค่ะ
อ่าแล้วไงต่อยังไงต่อพอเขาบอกว่าไม่อยากได้ผู้หญิงรู้มาก
แล้วก็ ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรงั้นเราไม่รู้มากแหละชวนไปไหนก็ไปแล้ว ก็เลยก็เลยตั้งแต่นั้นก็คุยมาตลอด <laughs>
พูดจริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงหนูบอกว่า
แล้วตอนนี้เธอเขาเขาจะพูดอะไรมาเธอก็แกล้งโง่ไปเหรอ
คือเขาพูดอะไรมาเราก็เออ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 
เขาชวนไปไหนเออย่ายอม
ได้ใช่
ให้หมดเลย
ให้
ไปไป
<laughs> ไม่ได้ให้ค่ะ
อ้าวเขาก็ต้องอืม
ให้คำพูดดีๆกับเขาไม่ต้องมาสร้างภาพไม่ต้องมาตอแหลค่ะ
อ๋อ <laughs> จะแต่งงานกันไหมคะ
<laughs> เอออยากแต่งมากค่ะแต่ว่าตอนนี้ มันติดขัดตรงที่เงินก็ไม่มี
ทำไมต้องใช้เงินเยอะล่ะเดี๋ยวนี้แต่งงานไม่ต้องใช้เงินมากหรอก
ไม่จริงหรอคะจริงหรอคะ
เออ
หนูว่าหนูว่ามันต้องมีเงินก่อนมีเงินที่จะ
ไม่แล้วเขาทำงานทำการนะเปล่า
ทำค่ะเขาเปิดร้านโทรศัพท์
อ๋อขายโทรศัพท์มือถือ
ใช่ค่ะ
อ๋อก็โอเค
ซ่อมอะไรเงี้ยเขาชอบเรื่องซ่อมซ่อม
อืมพี่น้องเยอะไหมสืบไปยัง
สี่คนค่ะ
นี่ลูกคนเล็กเหรอ
ลูกคนสุดท้อง
อ๋อสุดท้องกับสุดท้องด้วยกันมันก็พอดีกันเลย
ใช่
พูดกันง่ายสันดานเดียวกันเอาแต่ใจเหมือนกัน
แส <laughs>
คบกันได้ใช่ไหมคะอ๋อแล้วพ่อแม่เขายังอยู่ครบไหม
ค่ะนิสัยเหมือนกันเลยค่ะ ยังไม่ตายเลยค่ะ
โอ้เหรอ
ยังอยู่ครบหมดเลย
อันนี้คือปัญหา
ค่ะ
เพราะเขาบอกว่าต้องพ่อตาตายแม่ยายไม่อยู่อะไรอย่างเอาพ่ออย่างเงี้ยมันจะดูแบบคบง่าย
อ๋ออันนี้เขายังอยู่ครบ
อ่า อยู่ครบเลยเขารักเธอไหมพาเข้าบ้านหรือยัง
เออเคยพาไปเที่ยวครั้งหนึ่งค่ะ
เจอกันแล้วใช่ไหมคะเขารับได้ไหม
เจอแล้ว เขาแรกๆรับไม่ค่อยได้
ทำไมล่ะ
เพราะว่าหนูเป็นคนพูดตรงๆ
อ๋อ
พูดตรงเลยค่ะจะคิดอะไรก็พูดเลย
แล้วตอนหลังทำไงเขาบอกว่าพูดอ้อมๆก็ได้
เขาก็เงียบไปพักหนึ่งก็เหมือนกันหนูก็เลยรู้ตัวเองว่าอ๋ออย่าพูดตรงเกินไป
อ๋อต้องอยู่เฉยๆ
เชยอยู่เฉยๆบ้างปากอย่าอย่าอย่าขยับเยอะ
อ๋อเหรอคะแล้วหนูจะทนได้นานเหรอคะมันไม่ใช่ตัวของหนูอะ
ไม่เป็นไรค่ะถ้าเกิดแต่งงานไปแล้วก็อยู่แต่เราไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแม่ผัว
<laughs> ไม่หรอกฉันไม่เชื่อหรอกได้ข่าวว่าทางฝั่งกันโน้นเขาก็ชื่นชมหนูรักหนูดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ก็ก็แรกๆเหมือนที่บอกว่าเขายังรับไม่ได้เพราะหนูเป็นคนพูดตรงแต่ตอนนี้เขาก็โอเคค่ะ
อ
รักแล้วก็เขาก็เป็นคืนดีนะคะ
ม ตายเหมือนช่วงนี้นะคะหนูเล็กของเรานะคุณผู้ชม Lucky in Game Lucky in Love งานการเจริญรุ่งเรืองชื่อเสียงก็มีมามากมายแถมความรักก็เหมือนกุหลาบกำลังเริ่มแย้มนะคะมีแววว่าจะเสียตัวเป็นทางการเมื่อไหร่คะ
<laughs> เออจริงๆแล้วเสีย
ปีนี้หรือปีหน้าเสียไปแล้วเหรอคะ
จริงจริงๆเสียตั้งแต่ตอนอยู่มหนึ่งแล้วค่ะ <laughs> แม่บอกว่าอย่าเก็บเอาไว้มันดูแลยากจังเลยค่ะก็เลยต้องรีบค่ะ
เดียนเวียนศีรษะกับคุณผู้ชมเจ้าขาถ้าไปเสียตัวให้ใครก็แต่มหนึ่ง
คือ อ๋ออันนั้นไม่อยากจะพูดค่ะมันเป็นเรื่องอดีตอะค่ะ
<laughs> คุณผู้ชมเอาสาระอะไรไม่ได้จากแม่หนูเล็กนะคะเดียนไม่เชื่อหรอกค่ะไอ้ที่พูดมาเนี่ยหนูเล็กคะเวลาของเราจะหมดลงแล้วนะคะอยากให้หนูเล็กฝากผลงานพูดคุยกับคุณผู้ชมที่ชมรายการคนดังนั่งเคลียร์อยู่ทั้งประเทศแล้วยังเป็นคนไทยที่อยู่ทั่วโลกอีกต่างหากนะคะคนดูรายการของเราเยอะมากตอนนี้เรียกว่ารายการของเมืองไทยที่ออกไปเนี่ยรายการของเราอันดับหนึ่งของประเทศไทยค่ะ
ใช่ค่ะดังมากเลยค่ะนี้
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะก็ขอด้วยนะคะขอฝากด้วยนะคะหนูเล็กเป็นคน ตรงๆแล้วก็พูดอะไรห้วนๆบางทีเวลาเดินไปในห้างเลยแต่หนูไม่ได้ยิ้มอย่าเข้าใจผิดค่ะอันนั้นคือหน้าหนูเขาบอกว่าหน้าหนูเหมือนส้นตีน หนูก็เลยแบบว่าไม่ ไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะ
โอ๊ย จริงเหรอคะ
จริงค่ะเขาบอกว่าหน้าหนูเหมือนพูดส้นเท้าดีกว่านะคะ
เอาเบอร์ส้นเท้าเพราะกว่า
เขาบอกว่าเหมือนส้นเท้าเวลาขับรถแล้วเปิดกระจกออกไปเนี่ยเปิดกระจกปุ๊บมีคนจะมาต่อยหนูตลอดเขาบอกว่ายกส้นเท้าใส่หน้าเขาจริงๆหน้าหนูค่ะตอนนี้หนูดัดควันเดี๋ยวจะไม่เหมือนส้นเท้าแล้วค่ะ
อ๋อ เอาไปดัดมาแล้วเหรอคะ
ดัดแล้วค่ะเนี่ยค่ะ
แล้วหมอเขารับดัดเหรอคะ
หมอก็บอกว่าไปดัดสันดานก่อนแต่หนูก็บอกว่าขอดัดควันก่อนได้ไหมคะ ค่ะ
<laughs> ค่ะโอเคค่ะคุณผู้ชมสนุกทุกเม็ดเลยอาจารย์ยิ่งศักดิ์พูดได้ประโยคเดียวว่า
ค่ะ
คนเราจะมาจากไหนไม่สำคัญ หนูเล็กมาจากใต้ แล้วก็แทบจะไม่มีการศึกษาเลย ขาดการสนับสนุนก็ดิ้นรน คนเราเนี่ยถ้าหากว่ามีความดิ้นรน มีความอดทน เสร็จแล้วก็ที่สำคัญเป็นคนดี แล้วก็เป็นคนกตัญญู อาจารย์ยิ่งศักดิ์มั่นใจครับ ทุกคนมีสิทธิ์ประสบความสำเร็จ เหมือนอย่างหนูเล็กวันนี้ ก็ฝากผลงานหนูเล็กไว้ด้วยนะคุณผู้ชม เธอไปที่ไหนแสดงผลงานละครเรื่องอะไรหรือเล่นหนังที่ไหน ไปโชว์ตัวที่ไหนให้การต้อนรับนะครับ หนูเล็กเป็นเด็กที่น่ารักมาก อาจารย์ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการคนดังนั่งเคลียร์หมดเวลาแล้วสนุกสนานมากเลยทำให้คุณผู้ชมหายเครียดได้ใช่ไหมครับ รายการของเราก็ไม่ใช่ว่ามีแต่เรื่องร้ายๆ เรื่องน่ากลัวน่ากลัว ปากคอเราะร้าย เรื่องสนุกสนานและสร้างความบันเทิงกับคุณผู้ชม คนดังนั่งเคลียร์ก็มีให้กับคุณผู้ชมได้เสมอเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณ B plus Collagen คอลลาเจนขั้นเทพจากฝรั่งเศส ผิวเด้งใสรูขุมขนฟิตกระชับการันตีใน เจ็ด วันโทร หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด List สินค้า ไอ ที ที่คุณไลค์กล่องรับสัญญาณทีวีดาวเทียม sunbox โทร หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง พบกันใหม่คราวหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หนูเล็กขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
น่ารักมากเลยค่ะ
สนับสนุนโดย B plus Collagen คอลลาเจนขั้นเทพจากฝรั่งเศส ผิวเด้ง ใส รูขุมขนฟิตกระชับ การันตีใน เจ็ด วัน โทร หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด สนับสนุนโดย List สินค้าไอทีที่คุณไลค์